แน่พี่น้องในอนาคตพี่น้องอาจเห็นน้องมะปราง
แม่นค่ะ
กระหึ่มในโซเชียลมันรุ่นพี่ๆกับเป็นไปได้พี่น้องลองฟังเสียงเบิ้งบ่
ครับ ครับลองบอเอาไปฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจให้จะนึกผลงานเพลงช่วงนี้ครับ
อ่า เอา เดี๋ยวบอกแนะนำว่าเจ้าของอยู่บ้านใดชื่อว่าจังใด
ครับ
ร้องเพลงหยัง
<laughs> เอาอีหลาได้นำตัวพี่น้องหัวใจอีกจากรอบนึงกันแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ อีหลาสนองมะปางสริเกต อายุ 14 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อยู่โรงเรียนเชียงใหม่ประชานุสรณ์ตำบลบัวคำอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
เอาสวดในการต้อนรับเนี่ยพี่น้องคร
เป็นตาสะอัอนใหญ่หนู2
บ
ปีพุ่นดินี่
เย้ย
หนูเขาก็ได้12 ปีค่ะ
หนู12
จ้ะ13 ปีเต็มเดือนนานี่แหละ
อีหลาทั้งหลังนั่นดิ
อันนี้กับ14ค่ะ
โอ้หมู่เดียวกัน
14
อ่ะสมองค่ะ
เอาชนีว่าซื้อกันแล้วมาฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้ว เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องอีกจากคนหนึ่งกันแล้วกันนะครับพอไปได้ลูกเพิ่นมั่งได้ก็พอ
ครับ ครับโอ้ตอนแรกอะ ว่าอายุยังน้อยนะครับว่าจะบรับมาทำงานนำก็ได้
ครับ
ซุ้มของชุดคอสตูมเลยว่าเอามาเจ็บหัวกันเลยตัวพ่อคนเจ็บหัวขาดอยู่
ครับ อ่ะ
อ้าว
พ่ออันนั้นผู้ใดมานะพ่อ คือว่าคุณหนาปันไดซะเด้
<laughs> นา นาก็ว่าแต่งเดี๋ยวนี้เอ้ยยากไร้
โอ ผู้ใดเนี่ยพ่อ
อันว่าสิมาล่าสันดอก
<laughs>
เอา
ล่าไปตั้งวง
น้ำ
ล่าไปใสค่ะ
เฮ็ดวงใหม่อีกเห็นลูกเฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดน้ำลูกกันเด้
โอ้ อันได้ซื้อคณะไปครับ
นี่แหละตั้งฉายาให้
ฮะ
นักร้อง นักร้องหน้าหยี ภักดีพลล้ำ
<laughs> น่ายากกว่าซ้อดิวะ
ที่
สิเฮ็ดคณะซื้อว่าจังใดน้อครับ
หยองศิลป์
โอ้
โอ้ย
สิมีผู้จ้างบ่ครับ
อันนี้เด้โบเหลืองๆนี่จ้างเบิดล่ะ
โอ้
ผู้ใดผู้จ้าง
หยองสินบ่คือดอก
วางได้ตับ
เสียงจาง ยังคือ
<laughs> โอ้ผู้ใดจ้างแล้วเนี่ย
เสียงแจ๋วก็มีแล้ว
โอ้เสียงเจียวมีแล้ว
เสียงมีหกก็มีแล้ว
เออ
เสียงจาง
โอ้
น้อยคืออยู่เลยล่ะ
โอ้
ลูกหัวหน้ามันเป็นตะเบิงเท่
โอ้
เป็นยังไง
อย่าง
พ่อกับลูกยืนหันหลังใส่กันเนาะก่อน
ยืดใส่ด้วยเนี่ยน้ำ
เอาขางรถเดี๋ยวเนาะ
โอ้พ่อเถื่อกันตี
คณะเสียงจางไหม
โอ้
ลูกโปสเตอร์ไหม
โอ้ยออกมาอย่างก็พอหนาคือพ่อแตงคือบ้านคือเมี่ยงเพิ่นเลยเนี่ย
อันพอดีมีศิลปินไหมว่าจะมาฝากไว้กับพ่อเปีย
ปาด
ครับพ่อเปียรับพิจารณาสนอก
โอ้ก็ได้เผาใส่สุด
ฮะ
สิออกมาหาพ่อตีเลยเนี่ยผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาซะล่ะเอ็มออนนี่ใส่เอ็มออนคือพ่อพาน้องมาเอ็มออนเอ้ย
ปาดมีออดศิลปไม่นะ
อุ้ย พ่อพ่อใจไปเอิญมันอีบอลมึงอย่ามาเด้อ
เอาไม่ยังเลยเนี่ย
ให้หนูพาเขาไป
โอ้ยผู้ใดนะเนี่ยน้ำ ปาโอ
เอาสู้ๆได้พี่น้อง
้ย
ไม่คักไม่แน่
เดี๋ยว ไปจับมือเพิ่นหูจักเพิ่นที่ไหนเนี่ย
ว่าหูจักจังใด
ผู้ใดล่ะเนี่ย
น้องโหวต
นุ่มโบดมาได้ใส่
เป็นตะเป้าเป็นตะดูดขึ้นยังนี่
โอ้ ย
โอ้ยไปหาเป้า ไปหาเป้าคุยหุ่น
พุทธ
เอาให้น้องรายงานตัวได้ไหมล่ะ
เอาล่ะกำแพงรายงานตัวจังหน่อยครับ
สวัสดีครับผมโบทครับผมฝากเนื้อฝากตัวเป็นกำลังใจให้โบทน้ำด้วยครับผมว่าที่สมาชิกใหม่ระเบียบวาทศิลป์ครับ
โหวตค่ะโหวต
เอาแม็
อย่างเดียวเลยยังมารอเงินกูปีนานี่เนาะ
กสัมภาษณ์อยู่ประเทศไส
ครับลาน้องโอดมาได้ใส่คนบ้านใดเมืองใดลา
คนบ้านน้องปิงตำบลสวัสดีนี่แหละครับ
โอ้
เอาจะบ้านน้องปิงนี่บ่
เอามาหูจักกันที่ไหนน้ำ
โอ้ยอยากเป็นลูกไผ่บ้านน้องปิงเด้
เอาละเมื่อก่อนมึงจะเอาไปใส่
เอาคือว่าเห็นมันมือเนี่ย
มึงจะเอาไปใส่มือไหน
ตัวไปทรงชัยภูมิเหรอ
น้องโหวดอยู่บ้านบ้านหยังก่อบ้านน้องปิง
บ้านน้องปิงที่ลูกไผ่บ้านน้องปิงจะว่าคือปิงบ่
คุณหนาอยู่ได้เนี่ยพอคุณหนาอยู่ได้ บางลาลูกเต่าพวกเราผู้ใดเนาะคุณอยู่ได้พอผู้ใดเนาะ
อ่ะเรียนจบใส่จบไปล่ะจบไป
จบแล้วครับผม
จบจากใส่
จบจากคณะศิลปกรรมสาขาศิลปะการแสดงแขนงนาฏยศิลป์อีสานมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
ป้า
ศิลปกรรม
แต่ว่าพี่น้องบางคนอาจจะคุ้นหนาอยู่
คุณแบบไหนพ่อ
ว่างออดิชั่นเสียงแจ๋ว
โอ้เพิ่นไปทั้งพุ่นน้ำ
ลูกโหวตกะเลยไปออดิชั่นอยู่เสียงแจ๋ว
ครับ
เสียงแจ๋วก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า
ก็เลยมาบอกให้แม่ฟัง
ครับ
ว่าจะไปอยู่น้ำหมอลำ
โอ้
แม่ก็เลยว่ามึงสิแดนไปหยังไก่แท้ว่าซั่น้
โอ ย
ถ้ากูเป็นหยังมากพวกสิเบิ้งสิแย่งกูว่าซั่น
สุดท้ายเราไปใส่ไปไหนพ่อ
ไปอยู่น้ำพ่อเอพ่อเปียนี่ว่าซั่น
โอ
ก็เลยเอิ้นมาเอามารับให้พอฟังกันน่ะมันเป็นตา
้
ไปได้ไปดีบ่
ล้ำเป็นแล้วทีเนี่ยพ่อ
กะของก็หัดเมื่อวานนี่ล่ะ
ฮักเมื่อวานนี่ให้ฟังเสียงได้ป่ะครับสีจางคือพ่อใหญ่เอะบ่สันเด้
โอ้เอาสั้นเอาตรงนี้นางเอกคู่กันหมอแค้นมานำเอามาแค้นเอานางเอกมานำ
ใส่ละนางเอกข่อยใส่
ใส่ละหมอแค้น
ลามาเป็นนางเอกลานางเอก
หลวงพี่เลวตา
เอาเหรอ
หลวงพี่
เอาผู้นี้มันก็บ่ไปจูง
ดูหัวปอดมันดอกเห็นกันซุมืออยู่
ลำเอียงเว้ย
หลวงพี่เลวตาอีหลี
เอานำเลยบ่
หลวงพี่หูหมอ วาลีลาวดีนะตามหาหลวงพี่มาโดนปานใด หลวงพี่ไปอยู่กับลีลาวดีสาเนาะ
เปิดไม่แค่นเด้อ
แล้ววดี
อ้าวลอง sample เบิ่ง
แล้ววดีเอ้ย ให้เจ้าไปตามทางของเจ้าซะ
พ่อหน่อยแท้ลูก
โอ้ยไม่แค้นข่อย
หลวงพี่เอ้ยลมหายใจกำลังคอน ใจสิขาดลอนลอน
จะก้มตำไหลได้ไม่สิถึงไม่หลวงพี
หูตาหอนบ่เห็น หายใจลงบ่ทั่วท้องคือสิมอยละเม็งลง น้องนี่หลงหักอายแต่แรกพบประสบกัน
มากันได้โดดแล้วตอนนี้
จนถึงวันกายาสุด สิมิงมรณังมวย
แสดงว่าคิดน้ำเขาหลาย
เศร้าถึงสวยจนเที่ยงตะเว้นเอียง ฮอดตอน บ่าย คืนเดือนมืดเดือนง่ายนอนหลับไปตื่นหอดเศร้า บ่ลืมเจ้า ทองเม็ดงา
ก็หอดมีเวลาคิดอย่างอื่นเลยคิดหอดแต่เขา
มีหักเดียวเทียมทอฟ้า ปะมันค่าบ่มีไว้ ลอดหัวใจลาวดีแม่นบ่มี อิหยังเท่า หากแต่เริ่มเป็นสาวจนว่ากายา เท่า
เอาเลยที่บาไดอ่ะ
หากบอกใครบ้างเบา ยังหักเจ้ายังหนัก หน่วง ห่อความหักไปในสวงกินยายัง บ่สวงได้ อาการไข้เติมทวี
คิดน้ำเขาหลายจน
เอ ย หลวงพี่เอ๋ย
ว้าย
หลวงพี่แม่วันตา
ว่าสบายคือพอไปหาหมอ
ไปอยู่กับลีลาวดีสา
พระเอกล่ำต่อ
ไปสนอหลวงพี่
เลวัดปากบ่ได้ มันแน่นอ่างในสวงหงไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ้ย ว่าสิหนีไปหน้าพัดมาเจออีกคือเก่าอีกคือ เก่า โอ้ยเดโน ดีสัมพันธ์สองเฮา ลาวดีนาดน้อยขันคอยจอแม่นบ่มา ผู้บ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เรวตา ทรมันทั้งใจก็ว่าพอแห้งแล้ว สับพันมาโนเป็นแป้วโลกทั้งกายผัดมา ผ่าน
ทางกาย
ลาวดีเอ๋ย เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน
หลวงพี่เป็นเบาหวาน
หลวงพี่เป็นเบาหวาน
ป่วยน้ำกันตัวนี่แม่
โอ้ย ว่าจังว่ามาล่ำใส่ไผ่วะ
ว่าใส่มึงนั่นล่ะ
ถือไหมก็รับเอา
เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวานทรมันว่านี่หลายปีได้ดอกหลวงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกฟ้า เอามา ซอยเหี่ยวยา มารักษากายเฮา กะบ่เศร้าลง ใด
สิบ่ได้กินกาแฟอ่อนอิน
หูเคยใส่ตาเคยแจง เคยมีแหงแต่ครั้งก่อน
เอาเป็นพระกับสิมีแห้งอยู่ที่พ่อ
พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ขาก็เริ่มอ่อนนอนบ่หลับกินบ่ได้
มันคือไม่ใช่ผิดแท้
มันเป็นไห้ ว่าแต่ละอัง นี่นอ
สวดสวดนะพี่น้องครับ กับนางเอกปีไม้เคมีกา
คืนที่แรกกับมวนอยู่ค่ะ
เป็นยังไง
หลังๆออกทางตลกหลายเหรอค่ะ
คือวางสัตว์
อากาศทั้งรอทั้งตลกดีปะนี่ผู้ขาสิได้มาติปีหนาว
แต่ว่าไอ้ว่าหมอลำคณะนี่บ่เป็นตาจ้างว่านำ
เป็นอย่างคะ
ตัวคนเก่งแท้ว่ะ
ว่าแบบไหนพี่
ว้ายพระเอกล่ำคือจังว่าอยู่บ่เป็นปากบ่ได้พะนะบ่ล่ำมาล่ำก็ได้สนะ
ก่อนรับเขาความตามเมือง
เอาตี
เสียงดีคักล่ำขึ้นมาแม่นปีชาดาราก่อน
ผู้ใดเนี่ยตาม
บ้านมันคือเกิดท่าน
พี่น้องฟังแก้วเสียงแล้วพี่น้องคิดว่าเสียงใครผู้ใด
เอาพี่น้องคือดอก ผู้ใดตอบถึงให้1,000
ค่ายลูกพ่อเนี่ยแต่ว่าค่ายผู้ใด
เออเอา
ไผก็
ไอ้หยอง
บูธ
ค่ายบูธ
ครับตามเสียงแก้วเสียงก็ออกค่ายๆบูธจักรพันธ์นะครับผมก็เป็นไอดอลของลูกโบดอีกคนหนึ่งครับยังไงก็ขอฝากลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อครับอนาคตข้างหน้าอาจจะได้เป็น หมอลำตัวเอกตัวเด่นในวงกับพี่น้องก็คอยเบิ้งไปเพราะว่าตอนนี้ก็ห้องก็มาหัดห้องก็มาล่ำปิ่นอยู่นี่มือว่านนี่เอามา <laughs> เพิ่นมาสมัครเลยเอาล่ำเบิ้งก็เลยเอิ้นหมอแค้นไปล่ำให้ฟัง
ครับ
ก็เลยว่าเอาปีใหม่พอดีเพิ่นล่ำก่อนนี่ได้มาล่ำใส่กันกันนะก็เลยได้มาล่ำใส่กันเบิ้งให้พี่น้องได้ฟังพิจารณาทุกคนมีโอกาสได้พัฒนาต่อยอดไปอีกโดนนะครับผม
ครับ
เอาจังไหนกะขอฝากเนื้อฝากตัวลูกโหวตไปกับพี่กับน้องนะครับผม
สวัสดีในการต้อนรับในพี่น้องครับ